สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็เช้าวันพฤหัสไอ้วันศุกร์นะครับเนาะวันศุกร์ นี่วันที่ ยี่สิบสี่ แล้ว วันนี้จะมาแนวทางฮานอยนะครับ เอฟ ซี ที่เป็นคอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็วันนี้วันศุกร์ก็มีลาวพัฒนานะครับเนาะ มีเวลาต่อที่ลาวพัฒนา เอฟ ซี ทางช่องเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่มีเวลาก็ลงในช่องชุมชนให้นะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับเนาะกดติดตามไว้ เผื่อวันไหนไม่มีเวลา ลงในอัดคลิปนะครับเนาะไม่มีเวลาอัดคลิปลงช่องชุมชนถ้าคนไม่กดติดตามจะไม่เห็นนะครับ ถ้าคนกดติดตามเห็นกดเลื่อนไปเลื่อนมาเห็นแน่นอนครับเนาะ ลาวพัฒนา คลิปต่อไปนะครับเนาะถ้ามีเวลาคลิปนี้มาที่ฮานอยก่อนนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะที่ สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับเนาะ แห่งที่สองที่มุกดาหารนะครับบรรยากาศดีมาก ลมพัดเย็นๆครับเนาะ วิวสวยดีนะครับเนาะ บ่าวสารคามชอบเที่ยวแบบธรรมชาตินะครับเนาะ แบบ ที่ไม่ลำบากมากครับเนาะจะปีนเขาปีนอะไรไม่สู้นะครับเนาะไม่ไหวอายุเยอะนะครับเนาะไม่ดี อันตรายนะครับเนาะเป็นอะไรมาไม่คุ้มนะครับ เที่ยวต้องเที่ยวแบบไม่ลำบากมากจนเกินไปนะครับเนาะแล้วก็ สนุกสนานไปในตัวนะครับเนาะ ถ้าชวนจะปีนเขา บายบายครับเนาะไม่ไหวไม่สู้ ชอบแนวประมาณนี้นะครับ ธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารประมาณนี้ ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปในตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะเน้นไปที่แนวทางเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนครับเนาะเมื่อวานฮานอย เมื่อวานรอบห้าโมงนะครับสองตัวล่างก็สามเก้า สามตัวบนก็สามแปดสองนะครับ สามเก้ากับสามแปดสอง สามเก้าเราไม่มีนะครับเนาะเสียดายมาก เราเด่นสามด้วยนะครับเมื่อวาน เราเด่นสาม เราเด่นสามเด่นศูนย์นะครับสามเก้ากับสามแปดสองไม่มีครับเนาะเสียดาย เรามีแค่สามสองสามสี่สามห้าสามศูนย์นะครับ ไม่มีสามเก้านะครับเนาะ เสียดาย ส่วนสามแปดสองก็ไม่มีเหมือนกันนะครับเนาะ แปดสองไม่มี เราไม่มีแปดนะครับ ก็มาที่รอบหกโมงนะครับ หกโมงสองตัวล่างก็หกสอง สามตัวบนก็ศูนย์สองสามก็ สองบนสองล่างนะครับเนาะ สองบนสองล่างเลย หกสองกับสองสามนะครับ หกสองของเราไม่มีนะครับเนาะเสียดายมาก ของเราเป็น ห้าสองสองห้านะครับเสียดายมาก เฉียดไปแต้มหนึ่งครับเนาะเราขาดไปแต้มหนึ่งเขาหกสอง เราห้าสองนะครับ สามตัวก็ศูนย์สองสามนะครับ ศูนย์สองสามเราก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะสองสามได้สามสองเป็นตัวกลับนะครับ เป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะก็ ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ตัวเน้นเลยหลังจากหลุดมาสองวันนะครับเนาะเข้าตัวเน้นเลย ก็มาที่รอบหนึ่งทุ่มนะครับรอบ วี ไอ พี ที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะ สองตัวล่างก็สองสี่ สามตัวก็เจ็ดเจ็ดสามนะครับ สองเดือนดีเมื่อวานสองเดือนดีมากมาทุกรอบเลยนะครับ รอบห้าโมงก็แปดสองสองแปดนะครับ พอรอบหกโมงก็สองสาม สองหกหกสองทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ รอบทุ่มหนึ่งก็สองสี่ มาทุกรอบเลยสองเดือนดีนะครับ สามตัวบนก็เจ็ดเจ็ดสาม สองสี่กับเจ็ดเจ็ดสาม สองสี่เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับ ตรงๆเลย ส่วนเจ็ดเจ็ดสามเราไม่มีนะครับเราเจ็ดสาม ได้ไปสองเด้งก็พอน่าจะได้ขาด ปลาทูนะครับเนาะได้สองเด้ง หลังจากที่หลุดไปสองวันนะครับเนาะ วันนี้กลับมาแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวสิวันนี้จะเข้าต่อเนื่องไหมลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะใครตามก็ดีจะด้วยครับเนาะใครไม่ตามก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิม ได้สองเด้งก็ อุ่นใจนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจด คนสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับลงแคปทุกคลิปนะครับเนาะส่วนคนที่สะดวกจดแต่จดไม่ทันก็ผมขึ้นโพยให้กดหยุดคลิปเหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนเช่นเคยเทคนิคนะครับเนาะ พอทำให้กดหยุดคลิปมันจะไหลไปเรื่อยนะครับเนาะ จดไม่ทันใครมือเร็วก็ดีไปครับเนาะบอกเทคนิคสำหรับ คนที่สะดวกจด คนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะ ไม่ต้องห่วงเลย ก็วันนี้เด่นห้าเด่นสองนะครับ เด่นห้าเด่นสอง จับคู่ก็หนึ่งสามหนึ่งสี่ สองหนึ่งสองสาม สองสี่ ห้าหนึ่ง ห้าสองห้าสามทวนครั้งนะครับ วันนี้เด่นห้าเด่นสองจับคู่หนึ่งสามหนึ่งสี่ สองหนึ่งสองสาม สองสี่ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม นะครับ สองสี่ก็เป็นของตัวเดิมนะครับเนาะ สองสี่กับสองสามที่เราได้ไปสองเด้งเมื่อวาน วันนี้ได้อีกก็ต้องเอามานะครับเนาะ ฮานอยออกแล้วออกได้อีกนะครับ คอฮานอยรู้ดีนะครับเนาะ ออกแล้วออกได้อีก ไม่ใช่ว่าออกวันนี้แล้วพรุ่งนี้ไม่ออกไม่ใช่นะครับเนาะ บางทีก็ออกวันเดียวกันด้วยซ้ำบางที รอบนี้และรอบต่อไปด้วยนะครับ บางที ก็หวังว่าให้ดักทางถูกนะครับ ก็แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่ห้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็สองหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง สองหนึ่ง เน้นให้สามคู่นี้ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับ มีสี่ชุดเหมือนเดิม มีสามห้าหนึ่ง สามห้าสอง สามสองหนึ่ง สามสองสี่นะครับ สี่ชุดนะครับ สี่ชุดนี้ให้เน้นไปที่สามห้าหนึ่ง สามห้าสอง แล้วก็สามสองหนึ่ง เน้นให้สามชุดนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้วันศุกร์นะครับเนาะ วันศุกร์สดใสนะครับเนาะ ก็ให้ ถูกหวยรวยเงินนะครับเนาะวันนี้ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับเนาะ ต่อจากคลิปนี้ก็เป็นของลาวพัฒนานะครับ มีเวลาจัดให้นะครับเนาะ ลุ้นฮานอยเสร็จประมาณทุ่มครึ่งนะครับเนาะ ก็สองทุ่มลุ้นลาวพัฒนาต่อเลย วันนี้เราต้องเอาคืนนะครับเนาะ ลาวพัฒนานะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ใช้คลิปสำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะ ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับ วันละสามคู่เหมือนเช่นเคยนะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง สองหนึ่ง เน้นให้สามคู่นี้นะครับเนาะ เผื่อผมฟุกเข้าเมื่อวานเข้าสามสอง สองสามนะครับเนาะ วันนี้ไม่แน่นะครับเนาะ อาจจะจับทางได้เก็บ อาจจะยาวก็ได้นะครับเนาะ ดูก่อนจะเป็นยังไงลุ้นไปด้วยกันนะครับ สามคู่นี้นะครับเนาะ จัดไปคนงบน้อยพอที่ลุ้นนะครับเนาะ ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้น ลุ้นปากเปล่ามันก็ไม่มันนะครับเนาะ ไม่บีบหัวใจ ลุ้นปากเปล่าแล้วดันตัวออกมาถูกเป๊ะ ก็เสียโอกาสอีกนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ สามคู่นี้นะครับเนาะ แต่ถ้าไม่ชอบก็หาคู่ใหม่ได้เลยนะครับเนาะ ถ้าไม่ชอบคู่นี้ก็หาคู่ใหม่ได้เลย แล้วก็ฝากไว้ที่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ